ขณะที่นายกรัฐมนตรีสั่งคุมเข้มนะคะเรื่องของการดูแลความปลอดภัยในช่วงเทศกาลลอยกระทงห้ามจุดพลุปล่อยโคมในพื้นที่รอบสนามบินในทุกๆแห่งขณะที่ตำรวจก็เตือนภัยค่ะเรื่องของการลอยกระทงออนไลน์ตอนนี้ต้องระวังถูกหลอกด้วย เทศกาลลอยกระทงปีนี้คาดว่าจะมีประชาชนออกมาร่วมงานจำนวนมากเนื่องจากเป็นปีที่สถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า นายกรัฐมนตรีแสดงความห่วงใยและขอให้ประชาชนปฏิบัติตามข้อเสนอแนะเกี่ยวกับมาตรการความปลอดภัยด้านต่างๆอย่างเคร่งครัด และขอให้กระทรวงคมนาคมกำชับกรมเจ้าท่าให้ตรวจสอบโป๊ะท่าน้ำต่างๆโดยเฉพาะจุดที่มีการจัดงานลอยกระทงที่มีคนร่วมเป็นจำนวนมาก รวมทั้งการจุดประทัดจุดพลุปล่อยโคมเพราะที่ผ่านมาเป็นสาเหตุของไฟไหม้ในช่วงลอยกระทงเกือบทุกปี โดยเฉพาะพื้นที่โดยรอบท่าอากาศยานทุกแห่งงดการจุดพลุโคมลอยรวมถึงวัตถุใดๆขึ้นสู่อากาศเพื่อไม่ให้รบกวนการขึ้นลงและกระทบความปลอดภัยของอากาศยาน ส่วนการยิงปืนขึ้นฟ้าเฉลิมฉลองเทศกาลลอยกระทงสำนักงานตำรวจแห่งชาติเตือนนะคะว่าการกระทำดังกล่าวก่อให้เกิดอันตรายถึงชีวิตและผิดกฎหมายสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นมีความผิดตามพรบอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและสิ่งเทียมอาวุธปืนปี 2490 ต้องโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปี นอกจากนี้ตำรวจยังแจ้งเตือนภัยเรื่องของกลุ่มมิจฉาชีพฉวยโอกาสช่วงเทศกาลลอยกระทงค่ะเขาจะสร้างเว็บไซต์ปลอมหลอกล่อขอข้อมูลส่วนบุคคลอาทิชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์เลขบัญชีธนาคารรวมไปถึงรหัส OTP เพื่อนำไปใช้ประโยชน์โดยมิชอบค่ะ